สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยในเรื่องเชื่อโบราณไม่บานบุรีกับอาจารย์คมไตรเวช จอมขมังเวทแห่ง เมืองสุพรรณบุรีวันนี้เราคุยกันที่สำนักแห่งใหม่ ไม่ได้ใหม่แล้วครับ <laughs> ย้ายสำนักมาจากบางกุ้งมาอยู่ที่อู่ทอง ในประเด็นที่ว่า ของฝากที่ห้ามซื้อฝาก ของฝากบางอย่าง ที่คนรับฝากต้องซื้อจากคนฝาก ยังไงครับอาจารย์
ตอนนั้นเป็นการแก้เคล็ด
ครับ
อันดับแรกก็ขอ บอกแผนที่คร่าวๆก่อนเพราะว่ามีหลายท่านเหลือเกิน
บอกแผนที่สำนักก่อน
ถาม ทางมาสำนัก เดินทางยังไงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าท่านเดินทางมาจากทางภาคใต้ นะ ทางภาคใต้ก็จะต้องมาเข้าที่สามแยกมาลัยแมนแล้วก็มาทางเส้นทางนครปฐมกำแพงแสน
ครับ
วิ่งเข้าอำเภออู่ทอง
ครับ
เมื่อ <coughs> เข้าเขตอำเภออู่ทองให้สังเกตซ้ายมือก็คือห้างโลตัสอู่ทอง
ครับ
ห้างโลตัสอู่ทอง วิ่งตรงเลยผ่านโลตัสอู่ทองมาสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นสะพาน เนี่ยพอขึ้นสะพานพอลงสะพานนี่เลี้ยวซ้ายได้เลย
คือทางเลี้ยวซ้ายนี่เขาจะบอกไปพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ใช่ จะมีซอยอยู่ซ้ายมือพอลงสะพานแล้วนะ ปากซอยจะมีป้ายขนาดใหญ่เขียนว่าแกะสลักพระใหญ่ เข้ามาในซอยนี้ได้เลยเข้า <coughs> พอเข้าซอยก็ตรงอย่างเดียวไม่เกิน800 เมตร
ข้ามคลองชลประทานก่อน
ใช่นะพอเข้าซอยมาก็จะข้ามคลองชลประทานพอข้ามคลองชลประทานได้สักครู่ก็จะถึงแล้วนะอยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
ในซอยจะอยู่ขวามือหน้าสำนักจะมีรูปปั้นฤาษียืนอยู่หน้าสำนัก
ครับ
สำนักนี้ยังไม่มีป้ายไม่มีชื่อนะแล้ว
ยังไม่มีป้ายบอกทาง
เรื่องป้ายบอกทางไม่มี
ครับ
ไม่นิยมเขียนป้ายเยอะแยะใครอยากมาสืบหาเอาเองนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาสุพรรณบุรี พอมาถึงสุพรรณบุรีก็วิ่งเส้นอ่างทองอู่ทอง อำเภออู่ทองอู่ทองกาญจนบุรีนครปฐม
ครับ
นะจากตัวสุพรรณมาอำเภออู่ทองประมาณ31 กิโลเมตร
ครับ
วิ่งตรงมาถึงอำเภออู่ทองหอนาฬิกาวงเวียนหอนาฬิกาเลี้ยวซ้าย ถึงหอนาฬิกาเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายแล้วนับยูเทิร์นตั้งแต่หอนาฬิกามา3ยูเทิร์น
ครับ
นะ3ยูเทิร์นพอถึงยูเทิร์นที่3เลี้ยวขวาเข้าซอยขวามือ ตรงยูเทิร์นที่3จะมีซอยอยู่ขวามือเช่นกันปากซอยมีป้ายขนาดใหญ่เขียนว่าแกะสลักพระใหญ่
ยูเทิร์นที่สามมีไฟแดงหรือไม่มีไม่มี
อ้าว ตรงนั้นมา
ยังไม่มี
มันไม่ใช่ไฟแดงมันเป็นไฟเตือนเฉยๆ
เป็นไฟเตือนเฉยๆว่าจะมีครับ
เป็นไฟเตือน ไฟให้ระวัง
อาจารย์ครับมาอู่ทองไม่ใช่เริ่มต้นที่อายุตัวเมืองสุพรรณนะครับ
ใช่
มาอู่ทองไม่ใช่บึงเป็นตัวเมืองสุพรรณอู่ทองเนี่ย ต้องเลี้ยวก่อนถึงตัวเมืองสุพรรณ
ใช่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ตั้ง GPS เลย
ครับ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
มาให้ถึงอำเภออู่ทองเพราะว่าสำนักเราอยู่ในภายในเขตเทศบาลอู่ทองหาไม่ยากอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
พอมาถึงเราก็โทรหาได้นะ
ครับ
อย่างนั้น
อาจารย์ของฝากที่ห้ามซื้อฝาก
ก็คือโบราณ
ครับ
เขาจะมีข้อห้ามข้อปฏิบัติกันค่อนข้างจะยิบย่อย
ครับแต่จำง่าย
นะ จำง่ายเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
นะ ไม่เหมือนของจีนนะจีนเขาเยอะมาก ผมเคยไปสัมผัสจีนเนี่ย โอ้โหข้อห้ามเขาเยอะมากเลย
จะหมดของฝากเนี่ยนะ
ของฝากไม่ต้องอะไรหรอก เขาถือหลายอย่างมากนะ
ครับ
ไปสั่งกับข้าว สั่ง6อย่างไม่ได้นะถือ
<laughs> คือสั่งทุกอย่างรวมกัน6อย่างไม่ได้
แต่ เราก็ไม่ได้ถามความหมายนะแต่เขาบอกว่าไม่ได้ถือ
เออ เออ
5อย่างได้
เออ
7 8 9 10ได้
ครับ
แต่ห้าม6
เขาโกหกหรือเปล่า <laughs> ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็บ้านหรือตึก แล้วก็เลขที่ นะ ถ้าอย่างในสิงคโปร์นะ
อ่า
ชั้นที่เราเท่าไหร่เขาก็จะมีบอกเลขที่เท่าไหร่เขาจะมีบอก
ครับ
นะถ้าหากว่าห้องนั้นบ้านหลังนั้นเนี่ยมันเป็นเลขที่004นี่ไม่เอาเลยนะ
คือไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย ห้องนี้ถ้าขายได้ถูกสุดอะ
คือเขาจะไม่ตั้งชื่อห้องหมายเลขนี้เด็ดขาด
ไอ้หมายเลขเนี่ย มันไปบิดเบือนไม่ได้
อ่า
ลำดับของมันต้องมาตามนั้น
อ่า
แต่เผอิญว่าสมมติว่าเราสร้างตึกขายเนี่ยนะ มันหนีเลขนี้ไม่ได้หรอก
อ่า
มันต้องมี
ห้อง ใครอยากได้ถ้าคนไทยไปปุ๊บขอจองห้องนี้ถูกสุด
ใช่ เพราะมันไปคล้องจองอะไร เลขศูนย์เนี่ยนะถ้าภาษาจีนของไต้จิ๋วหรือฮกเกี้ยนเนี่ย
อ่า
มันจะ ศูนย์คือโย
อ่า
โย โยเนี่ยมันไปคล้องกับคำว่าเยา
อ่า
เยาแปลว่าหิว
อ่า
นะ
ใครอยู่ห้องนี้หิวตลอดเวลา
แล้วมันศูนย์ต้องสองตัว
อ่า
แล้วก็มีเลขสี่ไอ้สี่เนี่ยเขาก็ใช้คำว่าสี่เหมือนเรานะ
อ่า
แล้วสี่มันไปคล้องกับคำว่าซีแปลว่าตาย
อ่าอ่า
กลายเป็นว่าเยาเยาซี่
หิวตาย
<laughs> อยู่เนี่ยหิวตายอย่างเดียวเลย
<laughs> ครับอาจารย์อ่ะหมวดของฝากคนไทยก่อน
ของฝากคนไทยนะ ที่หลักๆจริงๆมีไม่เยอะหรอกของไทยเนี่ยนะเอาเฉพาะสำคัญสำคัญจริงๆเท่านั้น
ครับ ครับ เอาที่โบราณเชื่อกันมาเป็นหลัก
แล้วไอ้ยิบย่อยที่มาแต่งกันขึ้นภายหลังเนี่ยอันนี้เราไม่เอาละนะ
ครับ
อันดับแรกอันดับหนึ่งเลยก็คืออะไรผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้านี่ห้ามซื้อฝากกันเป็นอันขาด เป็นไง
เฮ้ย ผ้าเช็ดหน้านี่ห้ามซื้อฝากกันเด็ดขาด
ห้ามซื้อฝากกันนะ เพราะผ้าเช็ดหน้าเนี่ย โบราณเขาเอาไว้ทำอะไร
ซับน้ำตา
เวลามีเรื่องมีราวอะไรเสียอกเสียใจเนี่ยเขาใช้ผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตา เขาจะดึงผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับน้ำตาเลยเขาไม่เอาชายเสื้อเขาไม่มาซับหรอก
ครับ ครับ
นะเขาถือว่าผ้าเช็ดหน้าเป็นผ้าซับน้ำตา
ครับ
ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราเอาผ้าเช็ดหน้าไปฝากกันเนี่ย ไม่ช้าหรอกนะ มันจะต้องมีปัญหากัน
คนที่รับผ้าเช็ดหน้า
ใช่คนที่รับผ้าเช็ดหน้าเนี่ยสมมติว่าไปชอบผู้หญิงนะ
ครับ
แล้วเอาผ้าเช็ดหน้าไปฝากเนี่ย พอคบกันไปนานๆเนี่ยมันจะมีปัญหา
ครับ
มันจะมีหา ขัดใจกันหรืออะไรกันจนสุดท้ายถึงกันเลิกลากันเขาเรียกว่าต้องจากกันด้วยน้ำตา
ครับ คือถ้าใครจะเลิกกับแฟนง่ายเลยนะครับ ซื้อผ้าเช็ดหน้าไว้ให้ <laughs> วิธีแต่มันโหดร้ายไปนิดนึงต้องจากกันด้วยน้ำตา
ฮะ ฉะนั้นเขาถึงห้ามเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยเป็นของฝากของขวัญกันไม่ได้
ครับ
มาไม่เหมาะไม่ควรนะ
ครับ
อันที่สองคืออะไร นาฬิกา นะ นาฬิกาเนี่ยมันเป็นเครื่องบ่งบอกเวลาเครื่องบ่งบอกกาลและเวลานะ เรียกว่ามันเป็นตัวกำหนดเลยละนาฬิกานี่นะ ศัตรูที่แท้จริงของเราไม่ใช่อะไรเลยนะ
เวลา
กาลเวลาเนี่ย คือศัตรูของมนุษย์และสัตว์โลกทุกชนิดนะมันกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเนี่ย มันกลืนกินแม้กระทั่งลมหายใจของเรา
ครับ
นะ ยิ่งนานไปมันยิ่งกลืนกินกลืนกินกลืนกินและสุดท้ายมันจะหมดเวลา
เขาเลยไม่ซื้อนาฬิกา
แล้วนาฬิกาเนี่ยมันจะต้องเดินอยู่ตลอด
ครับ
มันจะต้องเดินอยู่ตลอด ตราบใดที่นาฬิกานั้นหยุดเดินทุกอย่างจะยุติ เขาถึงไม่ให้เอานาฬิกาฝากกัน
ครับ
นะ หรือแม้กระทั่งนาฬิกาที่บ้านเราที่ทำงานที่ออฟฟิศที่อะไรของเราก็ตาม ถ้าหากว่า มันหมดลาน มันหมดถ่านมันหมดไฟ
ต้องเอาลง
ต้องให้รีบเปลี่ยนในทันที ถ้ามันถ่านก็รีบซื้อถ่านมาเปลี่ยนให้มันเดินซะ ถ้าลานหมดรีบไขลานซะ
ครับ
หรือถ้ามันชำรุดหรือมันพังต้องรีบเอาลงทันที อย่าให้มันค้างตายอยู่อย่างนั้นเป็นอันขาดทุกอย่างจะชะงักหมดเลย การเงินการงานและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในครอบครัวมันจะมีปัญหา นะ อันนี้สำคัญมาก
เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเรื่องเวลา
นี่มันเรื่องของเวลานะ
ครับผม
เขาถึงห้ามนะ
ครับ
แล้วอีกอันคืออะไร สัตราวุธ
อ่า
นะ สัตราวุธหรือว่าสิ่งของแหลมคมต่างๆนะ เป็นมีดก็ดีเป็นหอกเป็นดาบเป็นอาวุธปืนเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นสัตวุธ
ครับ
และของแหลมคม โบราณว่าสัตวุธหรือของแหลมคมเนี่ยมีอาถรรพ์ในตัวนะ
ครับ
มันเกิดอาถรรพ์ในตัวของมันอยู่แล้ว
ครับ
นะ ฉะนั้น ในการที่เราจะเอาศาสตราวุธไปให้กันฟรีๆแล้วเอาไปเป็นของฝากกันเนี่ยซื้อมีดไปให้กันอะไรกันเนี่ยไม่ได้เลย
มันจะห้ามหั่นกันหรือจะตัด
มันจะห้ำหั่นกันมันจะตัดรอนกันแล้วก็สุดท้ายถ้าหากว่า เคราะห์หามยามร้ายนี่นะศาสตราวุธอันนั้นนะมันจะกลับมาฆ่าเจ้าของ
ครับ
ผู้ให้นี่แหละจะได้รับอันตรายจากศาสตราวุธอันนั้น
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะเขาถึงห้าม
ครับ
นะ อันสุดท้ายนี่มันเป็นอะไรของกิน
อะไรอ่ะ
<coughs> เป็ด
อืม
<coughs> เป็ดกับหอย
เป็ดเหรอ เป็ดกับหอย
เป็ดกับหอยเนี่ย ซื้อไปฝากได้แต่อย่ากินร่วมกัน
อ่า
อย่างเราซื้อเป็ดย่างเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นไปอะไรก็ตามไปฝากเพื่อนไปฝากแขกที่เราไปหาเนี่ย
อ่า
แล้วพอนั่นเสร็จถึงเวลากินข้าวพอดีเขาก็เลยเอามา <coughs> เอาขึ้นสำรับแล้วก็ ให้เรากินร่วมกันเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ ถ้าจะกิน
อ่า
ต้องซื้อ
ต้องซื้อ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องซื้อเป็นการแก้เคล็ด
ครับ
จะเป็นฝ่ายเจ้าของบ้านซื้อจากเราก็ได้หรือเมื่อเราให้เขาแล้วเนี่ยเป็นสิทธิของเขาเราขอซื้อคืน
อ่า เราขอซื้อคือ 20 10 บาทบาท
<coughs> บาท2 บาท 5บาท10บาทได้หมด
ครับ
เป็นการซื้อกินที่นี่
ไม่ได้กินร่วมกัน
ไม่ได้กินร่วมกัน
นี่คือการแก้เคล็ด
นะ เท่าไหร่ <coughs> เป็ดเนี่ยมันมีสาบ
อ่า
สัตว์อื่นไม่มีนะ
ครับ
เป็ดจะมันมีสาบเขาเรียกสาบเป็ด
ครับ
เวลาทำเขาต้องเอาสาบมันออก
ครับ
นะเมื่อมันมีสาบเนี่ย เรากินเป็ดร่วมกันเนี่ยพอนานๆไปมันจะเกลียดกัน
อ๋อ
มันจะมีเหตุให้เกลียดกัน แล้ว <coughs> มันก็จะเริ่มมีปัญหากันแล้วสุดท้ายมันจะสาบส่งกันจากกันไปเลย มันเป็นอย่างนั้น
พูดแล้วขนลุกผมไปทางเหนือเนี่ยเขาจะไม่ทอดไข่เป็ดหรือไข่ให้กิน
ใช่ใช่ทางเหนือถือมากเลยเรื่องเป็ดเนี่ย
<laughs>
ถือมาก
คือทางมือถือมากไม่ทำกับข้าวชนิดนี้ต้อนรับแขก
ฮะ แต่ถ้าทางตะวันออกหอยด้วย
อ่า
ไม่ใช่เป็ดอย่างเดียวเขาทั้งเป็ดทั้งหอย
ครับ ครับ
นะมันเป็นอย่างนั้น คือ <coughs> อะไรก็ตามนะที่มันยึดถือกันมาแต่โบราณโบราณเนี่ยนะ พอเรายึดถือตามนั้นนะมันก็เกิดอาถรรพ์จริง
ครับ
ถ้าหากว่าเราเนี่ย ไม่เชื่อหรือว่า <coughs> ไปทำละเมิดข้อห้ามเนี่ย ชีวิตเราไม่ดีหรอก
ครับ
นะจริงๆแล้วชีวิตเราไม่ดีหรอก ทีนี้มันมีการแก้เคล็ด จริงๆแล้วอีกอย่างมันยังมีอีกอ่ะของฝากน้ำหอมไง น้ำหอมก็ห้าม
น้ำหอม งานห้ามเด็ดขาดเลย
เด็ดขาด ว่า <coughs> ถ้าอย่าไปซื้อน้ำหอมฝากใครไม่ได้ นะ ซื้อให้ได้แต่ต้องให้เขาซื้อจากเรา
นี่คือของฝากที่คนรับฝากต้องซื้อจากคนฝาก
ใช่ของต้องห้ามนี่นะผ้าเช็ดหน้าก็ดี ศาสตราวุธก็ดีน้ำหอมก็ดีนาฬิกาก็ดีหรือแม้กระทั่งเป็ดนี่ก็ดี ถ้าหากว่าเขาเอามาฝากหรืออะไรเนี่ยบางทีคนที่เอามาฝากเขาไม่รู้แต่ถ้าเรารู้นะ
ครับ ครับ
เราแก้เคล็ดโดยการขอซื้อเอา
บาทหนึ่ง2 บาท5 บาทได้หมด
ได้หมด เพียงแต่ให้เขารับตังค์จากเราเป็นจบ
คือมีดนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ
ใช่ใช่อันนี้
ผมได้รับมีดจากเพื่อนเนี่ย เพื่อนบอกว่าเอาตังค์มาบาทหนึ่งเฮ้ยกูบอกผมว่าก็มาฝากกูไม่ได้กูเอาคืน
โบราณเขาอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้ โบราณอย่างนั้นจริง
คนที่เขารู้เนี่ยไม่ได้เลยเขาจะรีบแก้เคล็ดทันทีนะ
ครับครับ ครับ
น้ำหอมเนี่ยก็เช่นกัน
ครับ
นะ คือน้ำหอมเนี่ยมันหอมชื่นใจดีก็จริงนะ
ครับ
แต่ว่าพอนานๆไปเนี่ย <coughs> มันระเหย
ครับ
พอมันระเหยเนี่ยความหอมมันจะลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วสุดท้ายความหอมมันหายหมด
ครับ
มันจืดจาง
ครับ
โบราณเขาเรียกว่ามันจืดจาง ฉะนั้นถ้าหากว่าเอาน้ำหอมไปฝากกันเนี่ยไอ้ที่รักกันดีๆมั่นคงกันดีๆช่วยเหลือเอื้อ <coughs> เกื้อกูลกันมาตลอดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันจะเริ่มจืดจางจืดจางแล้วห่างลงห่างลงเมื่อใดที่น้ำหอมนี่หมดกลิ่นปุ๊บต่างคนต่างไป
ครับ
มันเป็นอย่างนี้จริง <coughs> ฉะนั้นทุกอย่างก็คือแก้เคล็ดซะ คือไม่
จะบาท2 บาทง่าย
ถ้าจะให้ดีที่สุดคือไม่ซื้อของพวกนี้ฝาก
ๆครับ
นะเอาอย่างอื่นฝากแทน
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันจำเป็น แก้เคล็ดโดยการต้องเอาเงินซื้อแลกกัน
ครับ
นะมันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
<coughs> อันนี้ก็คือเชื่อไว้ปฏิบัตินะก็ อย่างที่ในหัวข้อนั่นแหละนะคือเชื่อโบราณนะมันไม่บานบุรีหรอกจริงๆแล้วว่า
ครับ ความเชื่อต้องมีการบททดสอบมาก่อนถึงเชื่อ
มันมีบททดสอบมันมีการสังเกตมันมีการทำสถิติ
ครับ
แล้วก็เก็บ <coughs> ผลลัพธ์ของสถิติเอาไว้
ครับ
แล้วก็รวบรวมรวบรวมรวบรวมจนมั่นใจว่ามันเป็นอย่างนี้จริง 7-80% ขึ้นไป
ครับ
เขาถึงได้บันทึกเอาไว้และบัญญัติเอาไว้
ครับ
นะจึงบันทึกและบัญญัติเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อสอนลูกหลานตัวเองและอนุชนรุ่นหลัง
ครับ
นะว่าไม่ให้ทำแบบนี้
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะ คือ <coughs> โบราณนะโดยส่วนมากเขาละเอียดละออ
แต่ขนมจากนี่เขาไม่ซื้อมันเหมือนกันเหรอ
นะ หา
ขนมจาก นี่แต่งขึ้นทีหลัง
อันนี้มันเป็นทีหลังเพราะว่ามัน
หมวดขนมจากเนี่ยห้ามซื้อฝากกันนี่เป็นความเชื่อที่แต่งขึ้นมาที่หลัง
อันนี้เชื่อกันมาทีหลังแล้วมันเป็นแต่ละภูมิภาคนะ
ครับ
หนึ่งขนมจาก
อ่า
แล้วก็ลูกจาก สมัยนี้เรียกลูกชิดเห็นไหมล่ะ
เออเฮ้ย
แต่ก่อนลูกจากลูกจากลูกจาก
เดี๋ยวนี้กลายเป็นลูกชิด
เป็นลูกชิด
ทั้งทั้งเหมือนเป็นลูกเดียว
สุพรรณบุรีนะศรีประจัน
อ่า
แห้ว
อ่า
เดี๋ยวนี้สมหวัง
แต่จริงๆนะคนก็ไม่เป็นผล
มันก็แห้วอยู่ดีแหละ
มันก็แห้วอยู่ดี ไม่มีใครซื้อสมหวัง
เรียกแห้วกันมานานอะไรมันก็โอ้แห้วหมดแห้วหมดอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็มาเรียกกันสมหวัง
แต่จริงๆแล้วแห้วในภาษาคนจีนนี่เขาเป็นพืชอมตะ
ใช่ใช่
คือตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้น ตอนหน้าแล้งก็จะตาย
เพราะไอ้
เหี่ยว
อะไรอ่ะไอ้คำว่าแห้วเนี่ยแต่เดิมมันก็ไม่ได้อัปมงคลนะ
ครับ
ไอ้คำว่าแห้วเนี่ยวงการวัยรุ่นเพิ่งเอามาใช้เมื่อไม่นาน
อ่า
ผมมาประมาณ20กว่าปี
ใช่
แค่นี้เอง
ครับ
แล้วคนเราไปติดตรงเนี้ย
ครับ
ตั้งแต่มีไอ้ตัวตลกที่ชื่อไอ้แห้วมา
เออ เข้าใจแล้ว <laughs> ก็มีตัวแอมครับ
เห็นไหม นั่นแหละเป็นอย่างนั้น
ครับ
จากนั้นมาก็เลยเนี่ยกลายเป็นว่า
อุ้ย
แห้วเป็นคำอัปมงคล
อาจารย์ ถ้าของฝากไม่ควรซื้อฝากแล้วที่ควรซื้อฝากมันมีไหม
ที่ควรซื้อฝากไม่มีหรอกไม่ได้บัญญัติเอาไว้
ไม่อะไร
ไม่ได้บัญญัติเอาไว้เพราะว่า
สิ่งดีๆเนี่ยเขาจะไม่บัญญัติไว้อะไรที่ดีๆเขาจะไม่แต่ถ้าสิ่งที่ไม่ดีเขาจะบัญญัติไว้
คือสินน้ำใจทุกอย่างดีหมดอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าสินน้ำใจนะ
ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นของฝากจะมีค่าไม่มีค่าก็ตาม
ครับ
เขายึดถือกันที่น้ำใจ
ครับ
ถือว่าอันนั้นแหละอุดมมงคลแล้วแต่ว่าอะไรที่มันต้องห้ามที่มันเป็นโทษเขาถึงจะบอกห้ามไว้แค่นั้นเอง
ครับ เออ คนโบราณที่เป็นโทษนะครับเขาถึงบอกไว้
เขาถึงจะบอกไว้อย่างนั้น
ครับ อาจารย์ถ้าเกลียดใครก็ซื้อมีดไปฝาก <laughs> นะครับอาจารย์ก่อนจะจบคลิปนี้บอกบุญนิดนึงครับอาจารย์
ก็ <coughs> ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สะพานบุญนะ
ครับ
หรือว่างานบุญซึ่ง งานบุญของทางสำนักเรานี่มีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วบุญประจำวันบุญประจำปีนะบุญจรต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดนะทั้งเรื่องของในศาสนาก็ดีเรื่องของ
ครับ
สังคมก็ดีหรือแม้กระทั่งสาธารณประโยชน์หรือว่าผู้ยากไร้ต่างๆนะแล้วก็
ครับ
วันที่ <coughs> 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้อันนี้บุญสร้างพระ
ครับ
นะบุญสร้างพระหรือว่าสร้างพุทธรูปหรือว่าสร้างพระประธานแล้วแต่จะเรียกกันนะ
ครับ ครับ
จะสร้างพระหน้าตัก5 ศอกสูง7 ศอกนะ
ครับ
ถวายไว้ที่วัดสายานพระรามตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง โดยจะทำ พิธีการบวงสรวงในเวลาประมาณ 8 โมงเศษๆของวันที่ 1 พฤศจิกายน
ครับ
เมื่อทำพิธีการบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มทำการเทหล่อองค์พระนะ
ครับ
ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่ชมคลิปอยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าท่านใดสามารถเดินทางไปร่วมบุญร่วมกุศลร่วมสร้างพระด้วยมือของตัวท่านเองที่วัดสายานพระรามหรือวัดบ้านสาได้ก็ยินดีนะแต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่สามารถจะเดินทางไปได้แต่ว่ามีจิตมีศรัทธาอยากจะร่วมสร้างร่วมทำก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้นะบัญชีร่วมบุญกันก็อยู่ที่แผ่นป้ายทางด้านหน้านี้
ครับ
นะ เบอร์บัญชีทางบนสุดอันนั้นคือธนาคารออมสินนะมีเลขบัญชีก็คือทั้งหมด12ตัว
ครับ
อันนั้นเป็นบัญชีของทางวัดโดยตรง
ครับ
เราสามารถโอนเงินทำบุญกับบัญชีของทางวัดได้เลยหรือว่าท่านจะถามข้อมูลต่างๆก็ติดต่อเบอร์โทร081นะอันนั้นคือเบอร์โทรของท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านสางนะสามารถโทรถามทางได้โทร
ครับ
คุยสอบถามข้อมูลต่างๆได้แล้วก็เบอร์บัญชีด้านล่างธนาคารกรุงเทพอันนั้นเป็นเบอร์บัญชีของทางสำนักที่เปิดไว้เพื่อการกุศลโดยตรงเรียกว่าบัญชีกองทุนพุทธศาสตร์นะอันนี้ก็เป็นบัญชีเพื่อบุญกุศลต่างๆทุกบุญนะทุกๆบุญจะโอนเข้าบัญชีใดก็ได้นะจะโอนเข้าบัญชีใดก็ได้ตามสะดวกนะตามสะดวกจะมากจะน้อยไม่ว่านะ
ครับ ครับ
ตามศรัทธาและตามกำลังทรัพย์ที่เราสามารถสละได้
ครับ
นะ
ก็สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เจออาจารย์ได้วันที่1รวมทั้ง FC ทางช่องก็เจอกันวันที่1ที่ ลำปาง
ที่จังหวัดลำปาง
แค่นี้ครับสวัสดีครับ